ไปกี่โมงนะ
11 โมง
20 โมงครึ่งแล้วนะ
นี่ขอ5 นาที
5 นาทีเหรอ โอเคฝันร้ายด้วย
ได้ เพราะว่าคนคนนี้เอาของหนูไปให้คนหนึ่ง เพราะว่าเครื่องบินน่ากลัวมาก
อืมอืม
แล้วมีคนวิ่งวิ่งสับสนเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วก็ฝันว่าเครื่องบินเขาจะไม่ให้หนูขึ้นด้วยเพราะหนูไม่ได้ซื้อตั๋วเอง
อืม ผิดกฎหมายเหรอ
ผิดกฎของเขาอ่ะ
อืมฝันว่าลูกเรียกด้วยป่ะเนี่ย
อืม
อืม ไปแล้วนะ ทำไม เอาเธอเข้าได้แล้วเหรอ
ใช่จับเธอเข้าไปได้จับอูถังเข้าไปไม่ได้
ทำไม ทำไม <laughs> แล้วดูเธอ ให้ผมอยู่เปล่าเปลี่ยวข้างใน ให้ผมอยู่เปล่าเปลี่ยวข้างในอย่างนี้ได้ไงครับ ใช่ไหมไม่ยุติธรรมเลยนะครับ แล้วดู โอ้โห ไม่ยอมเข้าบ้าน ดูดู โอ้โห ฉันเซ็กซี่ไหมล่ะคะ เอ็นดูฉันสิคะ พ่อก็คือไม่ยอมเอาข้าวให้
เปล่าลูกเขาไม่เข้า
เดี๋ยวเธอนะ ดูเธอดูเธอ ผมขอความเป็นธรรมครับ ผมต้องการความเป็นธรรมครับ
ดูทำได้
ดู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  เซ็กซี่ขี้แตกไปวันๆนะถัง
ใจเย็น
ดูตาหนูสิคะ พ่อมันหลงจะตาย
ตะกี้ให้ถังเข้าไปก่อนแล้วก็ตามจับเธอ
อ่า
แต่พอเปิดเอาเธอเข้าถังออก
ถังออก ถังก็คือฉลาดมาก ฉันเซ็กซี่ขนาดนี้ไม่เอาฉันเข้าไม่เอาฉันออกไปข้างนอกบ้านด้วยเหรอคะ ป้ามาต้องไปทำงานแล้วลูก
ไฮ
อะไรอ่ะตบมือทำไมอ่ะ
<laughs> วันนี้
นี่มันไม่ใช่คลิปเปิดนะคุณ
อันนี้เจอพี่ก็เป็นคลิปเปิดของเราไงเพราะว่าเรายังไม่ได้อัดคลิปตอนเช้าเลย ยุ่งวุ่นวายกับลูกมากช่วงนี้ยิ่งอากาศร้อนลูกยิ่งวุ่นวาย
ยิ้มอะไร
ก็วันนี้นะคะพี่แบบเนี้ย
อยากจะเล่าอีกละ
ยาก็คือไม่แค่บอกให้ฟังว่าวันนี้ก็คือมีแผนในการตัดคลิปตัดแล้วก็ หมดวันละ เนื่องจากว่าเพื่อนค้นพบแล้วว่าเพื่อนไม่เหมาะกับการกินนมใช่ไหมก็เลย มานั่งทำงานที่ชาตามือควรจะกินอะไรดีก็เลยเห็นเมนูส้มยูสุก็ไหนลองสั่งหน่อยสินี่จะเมนูส้มยูสุนะคะก็พี่ใส่เกากี้จริงๆเขามีบุกด้วยนะแต่พี่ไม่ได้ใส่บุกเดี๋ยวขอชิมก่อน อันนี้เป็นแบบหวานน้อยนะ โอ้ เปรี้ยว พี่ Praew อาจจะชอบนะแต่พรุ่งนี้ถ้าได้ออกมาอีกก็อาจจะขอเปลี่ยนแล้วกันอันนี้พี่ Praew ว่ามันเปรี้ยวสำหรับพี่เกินไป แล้วก็พี่เป็นหวาน 30% ด้วยมันอาจจะทำให้รสชาติบางอย่างมันแบบ ไม่ค่อย balance อะมันแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวอย่างเงี้ยแหละแต่กินแล้วตื่นดี ไปทำงานละเจอกัน
ปั่นงานจะไม่ทันนะคะ ซื้อของเล่นใหม่มาให้เด็กๆนะคะ ไม่รู้เลยว่าเด็กๆจะชอบกันหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่า เฮ้ยอะไรใหม่เธอเปีย โอ้ถัง เฮ้ยเฮ้ย อ่ะวางให้ดูลองเล่นดูสิ
อะไรอะ
เฮ้ย
กระโดดหนีกระโดดหนีเลย
texture แปลกๆว่ะ
อะไรอะอะไรอะนี่29 บาทเลยนะ ไม่มีใครสนใจเลยเหรอ
ทุกคน เด็กๆทุกคนสนุกมากเลยค่ะเล่นกันสนุกมากเลยค่ะ
เล่นของที่แม่ทำ
ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นเลยค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับของเล่นใหม่เลยค่ะเย้เย้สุขจังเลย
เนี่ย เปีย มาเร็วผู้กล้าของป๊า
กลัวกลัวกลัวออกไปแล้ว
เฮ้ย เล่นให้ป๊าหน่อย29 บาทป๊า
พี่เว็บถึงกับเข้าครัวเองเลยนะครับอันนี้คือข้าวเที่ยงของพวกเรานะครับ ในเวลากี่โมงครับพี่เว็บอีกประมาณ15นาที5โมงครับหิวกันจัดๆนะครับ มีภารกิจมากมาย
Yeah.
2-3 วันนี้นี่รวนกันสุดๆพี่เว็บบอกว่าต้องปรับเวลาใหม่ ใช่ดูสิ หน้ายิ้มฮิฮิ